ยกเสาเอกเสาโทครับพี่น้องครับบ้านสวนท่านนายกโตนะครับอ่าสิเฮ็ดเป็นสถานที่ไว้รองรับเพื่อนๆครับเวลาได้เดินทางเข้ามาเซกาได้มีหม่องรับรองกันนะครับมื้อนี้ก็เตรียมพิธีนะครับที่จะยกเสาเอกเสาโทครับพี่น้อง นะครับมีคณะญาติพี่น้องตลอดไปจนฮอด ท่านอดีตนายอำเภอ ออมสินคำมุกนะครับท่านอดีตนายอำเภอเซกายังคงสุขภาพแข็งแรงนะครับยังคงยังคงเป็นตาแพงตาหักคือเก่าครับนายอำเภอครับอันนี้ท่านอดีตปลัดเทศบาลนะครับคณะทีมงานช่างครับแล้วก็ทีมงานท่านนายกโตนะครับมื้อนี้บ่ได้เล่าไผเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พอพามผู้พาเฮ็ดพิธีครับพี่น้องนะครับบ่าวแสงชัยก็เป็นพามอยู่แต่ว่ามื้อนี้ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดดีกว่านะครับ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรัชชังสเสนังสพันธุงภริตวานะ เมตตังสเมตตาพระทันตา ภูมาจยันตุเทวา สาทะโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะ กาโร อายัมพทันตาข้าพเจ้าขอนอบน้อม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ด้วยวันนี้เป็นวันสุภวาระดิถี อันเป็นมหามงคล เพื่อเริ่มก่อสร้างบ้านของข้าพเจ้า ภูมิเทวดาผู้สิงสถิตณสถานที่อาณาบริเวณแห่งนี้ จึงณโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ข้าพเจ้าได้จัดเครื่องสังเวย เป็นเทวตาพลี ไว้ดีแล้ว จึงขออัญเชิญเทวดาทั้งหลาย มีพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่ตลอดถึงเทวดาผู้สถิต ทั่วแคว้นแดนภูเขา พื้นปฐพี มวลนทีและท้องนภาอากาศ ผีสางนางไม้พระแม่ธรณี ที่ข้าพเจ้ามารบกวนขอพื้นที่มาปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน และโปรดคุ้มครองดูแลในการก่อสร้าง ให้ปราศจากอุปสรรค สำเร็จลุล่วง มีความสุขความเจริญมีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ผู้ให้การสนับสนุนสิ้นกาลนานเทิน
พ่อแม่ไม่ใช่พระพ่อแม่ อ้าว
แนวใดมันยังอีกสามหนึ่งอยู่ดอกเนาะ
อ้าว
อยู่แล้วร่ำรวย มีปัญหายัง เอาเอาไว้บ้านบัดย่ำเอาเสาลง
แห้ง
มีเพชรมีพลอยพร้อมตัวหันน่ะ บ้านหลังนี้คือสิมีแต่แนวดีๆ
รวยรวยรวย
มีหอดเพชรหอดพลอย
ภาพแข็งแรงแข็งแรง
ชยันตัวโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปลาชิตปันลังเกตวานลพันตาเท
อันไหนเพื่อได้ผ่าเก่าแม่ อ้าว จับได้
ปาทักขิเน ชยันตัวโพธิยามุเลสากยานางนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกเสเส
มาไม่เข้ามา ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ปัทวิโปคะเล
เข้าท่าทั้งไงทั้งน้องเนาะประเภทสองนี่เนาะ
ปาทักขิเน